อะไรพิเศษพิเศษไหมให้หนุ่มสแตมเนี่ยทำอะไรแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์แฟนคลับนิดนึงหรือว่าอยากให้ทำกิจกรรมอะไรแปลกๆไหมสำหรับในงานวันนี้
ก็อยากให้พี่สแตมร้องเพลงให้ฟังอย่างนี้แหละค่ะ ชอบแล้วค่ะ
ไปร้องที่บ้านเลยไหมอ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เป็น private party ครับ ก็ผู้โชคดีเท่านั้นที่อุดหนุนคลินิกของเรานะครับ ก็จะได้คัดเลือกมา ดูคอนเสิร์ตวันนี้แล้วก็ได้meet and greet กันพิเศษพิเศษครับ น่าจะเกือบชั่วโมงนะครับตอนนี้เขาให้ผมได้45 นาที แต่ก็คิดว่าน่าจะแถมให้ครับ เพราะว่าเขามากันตั้งใจมากันมากเลย เซอร์ไพรส์ก็ ผมก็เล่นแต่ละครั้งผมก็เซอร์ไพรส์ตัวเองนะครับ ก็อาจจะมีบ้างครับซิงเกิลใหม่ก็มาเล่นในวันนี้เป็นที่แรกในกรุงเทพครับ ก็ดีใจครับก็วันนี้มาเรียกว่ามากินดื่มกันดีกว่า แล้วก็ดูคอนเสิร์ตกันไป ใครอยากจะ ถ่ายรูปเซลฟี่กับถนนถนนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ ผมว่ามันบรรยากาศสบายๆนะครับ กินอาหารไปแล้วเอาคลินิกซับปากไปด้วย อ๋อ ก็ดีนะครับ ดีก็มีคนพูดถึงเยอะแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวก็เยอะพอสมควรครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับก็เนื้อหาเพลงมันพูดถึงเรื่องที่มัน ไม่ตรงกับชีวิตเราสักทีอ่ะบางทีเรารักเขาเขาไม่รักเราเขารักเราเราไม่รักเขาเราอยากได้ไอ้นั่นเราได้ไอ้นี่แล้วมันไม่ตรงกันสักทีก็เลยคิดว่าน่าจะมีเพลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่าคำว่าให้ตายเสียพระผ่านี่มันเป็นคำที่ผมชอบมากเลยน่าจะครอบคลุมได้ว่าเฮ้ยทำไมโลกนี้มันชอบเล่นตลกกับเราแบบนี้นะอะไรก็เลยมาใช้เป็นเพลงครับก็ชีวิตจริงด้วยครับก็ผมว่าทุกๆคนเคยเจอนะครับ บางทีเราไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะ อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่หาไซส์รองเท้ายากมากเลยในเนื้อเพลงก็จะมีแบบรองเท้าไม่ได้สักทีเพราะว่าเวลาที่เราชอบลายไหนเนี่ยรองเท้าก็จะไม่มีไซส์มันก็จะคับไปหรือหลวมไปเสมอ แต่อันที่มันพอดีเราก็จะไม่ชอบมันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะเกิดขึ้นกับเราเสมอก็เลย มันน่าจะเป็นเพลงได้นะจะมีอัลบั้มเต็มครับออกเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็นี่เป็นซิงเกิลแรกครับแล้วต่อมาก็จะมีให้ฟังเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ mix อย่างเดียวครับ mixing อยู่น่าจะเสร็จปลายเดือนนี้แหละครับก็ยังเป็นป๊อปเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็มีความสนุกสนานมากขึ้นครับ ชุดนี้ก็ได้แขกรับเชิญเยอะมีพี่ซินดี้ซุยครับมาช่วย produce ให้ก็จะมี sound ใหม่ๆอิเล็กทรอนิกส์มีฮิปฮอปมีอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าทุกอย่างก็ยัง base ด้วยกีตาร์โปร่งเหมือนเดิมครับแล้ววันที่ 29 มิถุนายนนะครับก็จะมีการ ให้ท่านผู้สื่อข่าวเนี่ยไปฟังกันก่อน จะมี 2 รอบเป็น listening party กัน ตอนเช้าให้พี่ๆไปนั่งน้องๆก็ได้ ไปนั่งฟังกันแล้วก็ ใครชอบไปไหนก็ทวีตบอกกัน ใครไม่ชอบไปไหนก็ทวีตบอกกัน แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีแฟนๆทุกคนเลยใครอยากไปก็มานั่งฟังเพลงครับผมเปิดทีละเพลงก็เล่าเลยเพลงนี้ผมแต่งมาจากนี้นะครับเพลงนี้ผมอัดที่นี่นะครับคนนี้มาทำอันนี้ให้นะครับแล้วก็เล่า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 แล้วก็ฟังกันทีละเพลงจนจบแล้วเราก็มานั่งคุยกันนี่ก็98.5 ดีกว่าครับ ชื่อไซไฟครับ
ไซไฟ
ใช่ครับใช่ครับ ก็คิดว่าเหมาะกับเราดีครับ ก็เป็นคนชอบหนังไซไฟด้วยแล้วคิดว่าเพลงเรามันคล้ายๆกับอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยมันก็ชอบทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ไซไฟมันคือการ จินตนาการต่อยอดไปแต่ว่าถ้าแปลตรงตัวมันคือนิยายวิทยาศาสตร์ เรารู้สึกว่าเพลงของเรามันถึงแม้มันจะดูเพ้อแต่ว่าเราอธิบายได้นะ ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ครับชุดนี้ก็มีอย่างพี่ต้าซินิซุยนะครับแล้วก็มี Fucking Hero มาแน่นอน แล้วมีพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เอามาร้องด้วยเพลงหนึ่งมีคุณทาเคชิจากวงไทย YMCK ของญี่ปุ่นนะครับมาเล่นคีย์บอร์ดให้เพลงหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังไม่อยากเปิดเผยนะครับแต่ว่าสุดยอดแน่นอนนะครับเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา บอกรักแต่เราชอบแต่เราเราก็ได้ไม่ชอบเขาวะ รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที เรื่องมันก็เป็นซะอย่างนี้ มันรองเท้ามีอยู่มากมายนัก แต่พอจะซื้อถ้าไม่รวมก็ครับ เหมือนคนไม่มีช้อนจะกินอาหารแต่ทั้งบ้านมันก็มีแต่ซอสพับพาสิปัตติโททำไมมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่มีที่มีแม้ดีแสนดีแต่มันแทนกันไม่ได้ หรือฉันต้องรอจนวันสุดท้ายฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที พาสิปะโทปะโทสิพะพาพาสิปะโทปะโทสิพะพาสิปะโทปะโทสิพะพาพาสิปะโทปะโทสิพะพา ให้ตายสิพะพา ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉัน ชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่ากี่ทีที่ฉันรักใครก็มักจะโดนทำร้ายเพราะเขาทุ่มเทแทบตายฉันนั้นไม่อยากจะได้มาความรักเหมือนที่บอกมันเข้าเข้าออกออกคงไม่พร้อมกัน สักที วันนั้นเธอทำเกินเหตุไปหรือเปล่า เก็บกระเป๋าและเดินจากไปไม่เหลือใยดี ทิ้งความหลังและตัวฉันเอาไว้ในห้องห้องนี้ ฉันอยู่กับมันทุกวันทุกวินาที รู้ไหมแม้มันจะผ่านมานานเท่าไหร่ แต่ฉันก็ยังหายใจด้วยความหวังน้อยนิดที่มี ว่าคงมีสักครั้งเธอคิดถึงห้องห้องนี้ จะได้เปิดประตูต้อนรับเธออีกสักที ผ้าผืนนี้ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้ารูปคู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกทีได้ไหม กล่องใบนั้นฉันยังวางใกล้ตัวไม่ห่างกระดาษเธอเขียนฉันยังแขวนเอาไว้ข้างหน้าต่างสิ่งที่เธอลืมไว้มันให้อภัยเจ้าของแล้วทุกอย่างตัวฉันก็ไม่ต่าง
ผมรู้ว่าคุณต้องกลับมา
ตอนนี้ขอแค่เธอกลับมา ผ้าผืนนี้ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้ารูปคู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกทีได้ไหม กล่องใบนั้นฉันยังวางใกล้ตัวไม่ห่างกระดาษเธอเขียนฉันยังแขวนเอาไว้ข้างหน้าต่างสิ่งที่เธอลืมไว้มันให้อภัยเจ้าของแล้วทุกอย่างตัวฉันก็ไม่ต่างตอนนี้ขอแค่เธอกลับมาได้ไหมใครรออยู่กลับมาได้แล้วเป็นอย่างไรยังอยากรู้ยังมีของตรงนี้ตรงนั้นที่วางรอเธอเรียงไว้เป็นคู่คนคนนี้เขายังเป็นคนเดิมที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่เดิมเหลือแค่เธอ ที่ไม่อยู่ ผ้าผืนนี้ ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้ารูปคู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกได้ไหม ผ้าผืนนี้ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้ารูปคู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกทีได้ไหม
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เจาะลึกเกมการตลาดหมอเสง ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ขายตรง แบงค์พาณิชย์เมินกฎเหล็กธปท.ลักกลับหักบัญชีลูกค้าซื้อประกัน ตลาดรถยนต์เร่งเครื่องเพิ่มออปชั่น ปรับตัวรับวิกฤตเศรษฐกิจพ่นพิษ ผู้เชี่ยวชาญย้ำอุตสาหกรรมความงามไทยไป AEC จะให้ดีต้องมีแบรนด์ ขายตรงเร่งเครื่องสร้างความแกร่ง เสริมตำราลบมุ่งเน้นระบบ training ขายตรงไตรมาส 2 อุณหภูมิร้อนชา หลายค่ายรุกเครือข่ายครบเครื่องเร่งแจ้งเกิด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347